แล้วก็ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาที่ประเทศจีนนะคะ วันนี้มาเดินที่ตลาดถนนคนเดินของประเทศจีน อาหารการกินเขาอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็เยอะมากๆเลย ไปดูของกิน
คนเยอะมากค่ะ
ใช่ คนเยอะมาก
ที่เราหลงกัน
ใช่ใช่
เดี๋ยว
นี่ มีของกินเต็มเลย
หนาวหนาว หนาวหนาว
ไม่ถ่ายนกหรอก พี่นิวกล้ากินไหม โห
คนเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ คนเยอะมาก
แต่เราต้องระวังกระเป๋าดีๆด้วย
ใช่ เพราะว่าคน
เมื่อกี้ เมื่อกี้เราไปดูนกมา นกอะไรนะคะ
เป็น เป็นนกอะไรไม่รู้ นกย่าง
ใช่ค่ะ นกย่างตัวเล็กๆเลย เยอะแยะมากมายเลย อาหารให้เลือกทานเยอะแยะเลย
คือคนเยอะมาก
ค่อยต้องระวังกระเป๋าไป
คนเยอะมาก โอ้โอ้โอ้ พี่นิวจับดีๆนะเว้ย
โอ้ยค่อยว่าค่อยสิออกได้บ่ โอ้ยกลับเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึง
นี่คือความวุ่นวายนะคะ
มันเป็นความวุ่นวายที่จีนนะ เพราะว่ามันแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ต้องเดินเช็คตลอดเวลา
เขา เดี๋ยวจะบอกว่าคือเขาชนเรานะคะแต่ว่าเขาไม่ขอโทษค่ะเพราะว่าที่นี่เขา ปกติค่ะ
โอ้โห อันนี้คืออะไร เป็นร้านแบบ เฮ้ย นี่ไงแมงป่องเนี่ย
โอ้ยก็หันหน้าไปทางนู้นเด้อเด้อ
มันคือแมงป่องเหรอ
ใช่เลย
เขาไม่ให้ถ่ายใช่ไหม
ไม่ให้ถ่ายแล้วกูไม่ซื้อหัวมันดอก เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์
เออ
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์รุ่นวาย
ยิ้ม
คือว่าเขาไล่ค่ะเขาไม่ให้ถ่ายหนู
พอพอพี่ดิพอ เดินมาดูโซนของฝากตอนนี้
มีอะไรบ้างคะ แต่จะให้ดูนะคะว่า
杨工他儿子买了一个。
คือจริงๆแล้วปกติแล้วคนเยอะกว่านี้ค่ะแต่พอดีเราเลี้ยวเข้ามาในซอยอีกซอยหนึ่ง
แต่บางทีคนจีนก็น่ากลัวน่ากลัวเนาะแบบเสียงดังแล้วแบบ
ค่อยเดินได้ เมื่อกี้เขาชนเราค่ะเรากระเด็นเลยค่ะ
เราตกใจอ่ะ
แต่ว่าเขาไม่ขอโทษเนาะเพราะว่ามันธรรมดาเนาะ
ใช่
เราอาจจะ เราอาจจะเข้าใจผิดไง เราต้องระวังนิดนึงนะคะ เวลาที่เราจะไปซื้อของนะคะ ต่อเขาต้องซื้อค่ะ ต่อต่อ
ถ้าต่อแล้วไม่ซื้อโดนตีหัวใช่ไหมคะ
อย่าเดินคนเดียวด้วยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ โดนฉุด <laughs> โดนขอโทษนะคะโดนแม่ค้าฉุด ที่ใส่หน้ากากเพราะว่าอะไร
อำพรางตัวเองอ้าว
หนาวมากไม่ใช่
เรา
แนะนำตัวหน่อยค่ะน้องน้องอะไรคะ
เราว่าเฉยๆนะ สวัสดีค่ะอ่าน้องปุ้ยนะคะ เป็นอ่าเซเลบพี่นิวค่ะ
ผู้จัดการ
เป็นเด็กพี่นิวนะคะ
อ๋อโอเค
ต้องแบบดูแลช่วยเหลือทุกอย่าง
ทั้งทางด้านการเงิน
ทางด้านการเงินด้านด้านด้านการขายของ
อะไรอีกคะ
คือต้องเป็น
ต่อรอง
ต่อรองราคาแล้วก็
อ่า
จบการขายนี้ต้องต้องเป็นปุ้ยเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยไม่งั้นพี่นิวจะไม่จบ
อ่าผู้จัดการส่วนตัว
เพราะว่าเพราะว่าคือคุณพี่นิวเขาพูดกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะนี่ก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษยิ่งมาต่างประเทศอย่างนี้ด้วยต้องดูแลเขาเป็นพิเศษเลยค่ะอืม อย่าซูมใกล้ค่ะสิวเห็นสิว
เป็นไงบ้างคะ ผู้จัดการส่วนตัวจ้างมาเป็นผู้ติดตามโดยเฉพาะนะคะทริปนี้ไม่เปิดหน้าเพราะว่าหนาวมาก จะบอกว่าหนาว
หนาวจนจมูกแดงอ่ะ
หนาวหนาวเห็นแค่จมูกกับตาก็สวยมากพอแล้วค่ะ
เฮ้ยมีมีที่
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูของฝาก
เราไป พี่นิว
ที่แปลกๆกัน
เราไปเต้นไหมเราไปเต้นไหม
เมื่อกี้นะคะ เราเจอ เราเจออะไรนะ
ฮะ
เราเจอแมงป่อง
แมงป่อง
แมง เราเจอแมลงป่อง ทอดปะ
ใช่แค่เราไปถ่ายแป๊บเดียวอ่ะโดนด่าเลย โดนด่าหรือชวนซื้อก็ไม่รู้งงง
เขาเห็นหน้าตาไม่ค่อยดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เจอเมื่อกี้นี้จะเป็น
พี่นิวสวยสิบหยวน
เดี๋ยว เขาเรียกว่านกค่ะ มันหลุด คือว่ามันมองไม่เห็น แต่ก็พยายามใส่เพราะว่า ห่วงสวย
นาฬิกาน่ารัก
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่า นี่เราเรามากันสองคนค่ะ จริงๆแล้วทริปนี้เรามากันกี่คนคะคุณปุ้ยคะ
สามสิบสี่คนได้
แต่เราเดินกันแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเอ่อจบข่าว
ไม่มีคนครบ
นี่ค่ะ มีจำหน่ายของฝากเยอะแยะมากมายทั้งซ้ายและขวา
มามาเร็ว
เดี๋ยวผู้จัดการเรียกแล้วค่ะ สักครู่นะคะ ให้ดู แปลกๆกัน นี่อะไรเอ่ย
แค่กันปะ
แต่ต้องระวังให้ดี
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
ปุ้งปิ้งมุ้งมิ้ง จริงๆเราคล้ายๆกับตลาดบ้านเราเนาะ
ใช่มีหวีด้วยดู
คล้ายๆกับ
มี
เซวันปะ
คล้ายๆซื้อฟัน
เป็นถนนคนเดินของจีนนะคะ
คล้ายๆถนนคนเดินที่เชียงใหม่อ่ะ
อืม
เออ จริงค่ะที่เชียงใหม่ก็มีถนนคนเดินแบบเนี้ยคล้ายๆแต่ว่าเชียงใหม่มันจะเป็นแบบยาวไปเลยแล้วคนแบบเยอะมากอันนี้เป็นแบบโซนโซนเป็นโซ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 นแล้วแบบมีหลายซอยมากเลย ของกินก็แบบของกินเยอะมากส่วนใหญ่คนเดินแต่โซนของกินแต่ส่วนใหญ่จริงๆนะ ที่สำคัญนะคนจีนเขากินแบบ ไม่อายอ่ะคือกูยืนกินตรงนั้นอะซื้อตรงนั้นก็กินตรงนั้นเลยอะแบบ เออมันเป็นอะไรที่แบบเออโอเคว่ะ มีของแปลกๆเยอะ
นี่นี่เรามาดูกระเป๋ากันค่ะ มีใครอยากได้กระเป๋าบ้างคะแป๊บหนึ่งนะคะ
สิบหยวนค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ใบละสิบหยวนคือห้าสิบบาทไทยค่ะใบหนึ่งนะคะ ใบนี้นะคะโอเคเราไม่ซื้อค่ะถูกเกินไป
ผู้จัดการส่วนตัวไม่อนุมัติเงินให้ซื้อค่ะเดี๋ยวสักครู่
นี่ค่ะเป็นโมเดลรถมอไซค์ เฮ้ยมันเท่มากเลยยู โมเดลมอไซค์ยี่สิบหยวนสี่สิบหยวนหกสิบหยวน ยี่สิบหยวนเท่ากับ หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาท สี่ร้อยบาท
โอเค
โอเคจบ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปช็อปเดินช้อปปิ้งกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะลง วิดีโอความคืบหน้า ในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทางกลับไทยแล้ว
พรุ่งนี้จะกลับไทยแล้วค่ะ บ๊ายบาย